ถัดมานะครับเราก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่การดราฟเราจะมาดูในเรื่องของ การวาด กูบช้างนะครับ ก็คือตรงนี้เรามองดูเขาจะเป็นเส้น เส้นตรงนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับ ทรงของสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กำหนดความหนาให้เท่ากับตัวสีแดงนี้นะครับ เพื่อจะให้ เส้นทุกเส้นมีมิติที่เท่ากันนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็เล็งนะครับ แล้วก็ copy outline here นะครับ เขาก็จะ เอาความหนาของตัว ขอบมาใช้นะครับ จากนั้นเราก็ทำมุมโค้งนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ Shape Tool นี่ดึงเข้านะครับ นะครับเขาก็จะโค้งตามตำแหน่งของ ตัวกูบเรียบร้อยเลยนะครับ ง่ายๆครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คดูแนวเส้นว่าพอดีไหมนะครับ บางทีมันมีการ ขึ้นขึ้นลงนิดหนึ่ง นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องเล็งให้แม่นๆนะครับ ดูความความเป็นไปได้ของมันครับ แล้วทีนี้เสาที่ข้างบนกันกันตกของกูบนะครับ เราก็จะใส่ ใส่ตัวแท่งเข้าไปเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมให้ให้ให้มันอยู่ช่วง แกนกลางนะครับ แล้วก็จะ copy สีกับแนวเส้นไปให้มันเท่าๆกัน ลากด้วยคลิกขวานะครับ แล้วก็ปล่อย พอพอมีสัญลักษณ์เล็งปล่อย เราก็ปล่อยนะครับเอาลายเฮีย ด้านบนนี้เราเราปรับ ตรงนี้ไม่ให้ล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เซตเป็นสิบ ไม่จะไม่ใช่อันนี้ไปจับอันล่างอยู่ เซตเป็นหนึ่ง น้อยไปนะครับ เอาสัก สามโอเค สามนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ สาม เราก็ได้ เสาเรียบร้อยนะครับ เราอาจจะต้องมีการ กดให้เข้า snap กันเพื่อที่จะไม่ไม่เสีย เราเปิด snap ขึ้นมา ให้มันตรง อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ดาบเลยครับ ใช้เครื่องมือของเขามาเท่านั้นเอง อ่าส่วนนี้เป็นส่วนของข้างบนเราก็ เริ่มต้นด้วยการวาดสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ จากนั้นก็ copy แนวเส้นไปนะครับ copy outline here แล้วก็ดึงโค้งเข้ามาครับ มันก็จะได้เป็นหมุดข้างบนนะครับ ตัวข้างบนก็เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ กลับกระจกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ทำให้เขากลับเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมก่อน ก็คือให้ให้มันเป็นศูนย์นะประกบเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นศูนย์สี่มุมเลยนะครับ เราก็ทำการย่อเข้านะครับ ย่อเข้าแล้ว convert to curve นะครับแล้วก็จากนั้นก็ เพิ่ม node เข้าไปโดยจับตรงนี้แล้วก็บวก node เพิ่ม ถ้าผิดด้านเราก็มาจับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บวก node เพิ่มแล้วก็ลบ ลบ node อันนี้ทิ้งไปก็จะได้เป็นเหมือนกับ เป็นเสาหัวเสานะครับแต่หัวเสามันแหลมนะครับ สาเหตุที่มันมันแหลมก็เพราะว่า ปลายตรงนี้เขาจะมีอีก node หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ เราก็เราก็ใช้วิธีว่า เพราะว่าตรงนี้มันรูมันเล็กจนกระทั่งมันมันมองไม่เห็นว่ามันเป็นรูแล้ว นะครับมันก็ต้องทำจริงๆมันต้องทำการเชื่อมติดกับตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้เขาดูเป็น เป็นชิ้นเดียวกัน อย่างนี้นะครับ แต่ว่าในในแบบเนี่ยเขาดูเป็นรูตัน เราก็น่าจะทำตันตาม เช็คจากตรงนี้ตรงนี้มีระดับขึ้นไปด้วยซ้ำ ก็ถ้าถ้าเราจะเอาระดับนะครับเราก็ อาจจะ ทำมุมบนนี้ให้แหลมนะครับ แยกความสัมพันธ์ก่อนแล้วก็ จับให้แหลม เราจะไม่เอาเอาไลน์เลยนะครับ เอาอะไรออกไปเลยแล้วก็เอาแต่ตัว เส้นที่เป็นโครงตัวแท้เลยนะครับ แล้วแล้วเราก็จะดาฟเป็น เป็นสองช่วงนะครับ ก็คือด้านด้านนี้ผมว่ามันเป็นลักษณะว่า มัน เหมือน ตาประจำยามนะ ลักษณะนี้มากกว่านะครับ เมื่อเราได้แบบแล้วใช่ไหมครับเราก็ ใช้แบบเนี้ยแต่แต่ผมดูแล้วตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นสองชั้นนะ จะให้สวยมันน่าจะเป็นสองชั้น แต่มันแต่ส่วนนี้มันก็จะเล็กมากจนกระทั่งมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมว่า จับจับคู่มันครับ เพราะว่ามันเล็กมากผมว่าไม่ต้องทำดีกว่าเพราะมัน ก็เล็กจนกระทั่งมองไม่เห็นอยู่แล้ว อาจจะหา center ของตัวนี้ก่อน เพื่อจะได้แนว center ของเขานะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ไอ้หัวปลายนี่ก็ ให้เป็น snap กับ center อ่ะตรงนี้เราเรียบร้อยละ เราก็ เอาไอ้ตัว เสาเนี่ยแค่ จับ เลื่อนไปนะแล้วก็ไปวาง วางตามตำแหน่งของเขาคลิกขวาบวกนะ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวแนวเส้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นเป็นแนว เส้นตรงนะครับก็คือเป็น เส้นตรงตรงนี้เราจับ snap ก็ตรงนี้แล้วก็ snap คือมันเส้นมันจะ snap ของมันเองเลยนะครับ เราก็เลื่อนลงนิดนึงเพราะดูแล้วมันไม่มันไม่อยู่แกนกลาง ผมจะใส่เส้น ขนาดเส้นเข้าไป ลากด้วยคลิกขวาแล้วจนกระทั่งขึ้นเครื่องหมายเล็งนะครับ เราก็ copy เอาเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้เราก็เลื่อนตำแหน่งลงนิดนึงนะครับถ้าเราจับด้วยมือมันจะลำบากเราก็ใช้วิธีแบบ ลบหนึ่งลองดูนะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้เป็นการเพิ่มขนาด เราเปลี่ยนแกน x นะครับ ลองดูสิ โอ้น้อยมากเลย จับเลื่อนเลยปิด snap ก่อนนะ อ่าแล้วก็ copy ลงมา copy ลงมาเราเรากด control นะครับเพื่อรักษาระดับของเขา แล้วก็ตั้งเสา เปิด snap สักทีนะครับเปิด snap แล้วก็ ลากด้วย control นะครับมันจะรักษาแนวแนวนอน เราจะ คลิกขวาบวกนะครับ อ่าพอได้พอได้แนวนี้ปุ๊บ เราก็แค่เอา copy โครงตัวนี้ตัวนี้ตัวบนตัวล่างนะครับ แล้วก็เลื่อน คลิกขวาบวก เข้าตำแหน่งตรงนี้นะครับ อาจจะต้องมา ดัดเพิ่มนิดนึงนะครับ ปล่อยแล้วจับคู่นี้นะครับ ให้มันมา snap กับเสา ตรงนี้เหมือนกันนะให้ snap กับเสา แล้วช่วงนี้เราก็เลื่อนให้มันเข้าตำแหน่ง พอฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเราก็แค่ จับไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับก่อนที่จะจับไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมไปด้วยเลยก็ได้นะครับ Copy สี ต้องเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นเล็งก่อนนะครับ เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นเล็งมันถึงจะ ตั้งคำถามขึ้นมาว่าให้ Copy outline here มันจะเอาคุณสมบัติของมันมาหมดเลย แล้วก็ดึงให้โค้งนิดนึงนะครับ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ อันนี้เราปิด snap ก่อน พอเขาเข้าตำแหน่งได้หลักแล้วเราก็แค่ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ดึงเข้ามานะครับ คลิกขวาบวก แล้วก็ยืดออกไปนะครับแค่นี้เราก็ได้ แนวเส้นครบแล้วนะครับเราก็ได้ส่วนบนของกูบเราก็เอา Copy มาไว้อีกฝั่งหนึ่ง ก็เล็งที่สี่เหลี่ยมนะด้านบนเราก็ต้องมามาปรับให้มัน snap อีกทีนะครับ เปิด snap ไว้ เพื่อนสมาชิกจะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้การดับ เครื่องมือด้วยเครื่องมือเลยนะครับใช้แต่สี่เหลี่ยม ก็สามารถจะ สร้างงานขึ้นมาได้ถูกต้องตามที่ แบบของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับในตัวด้านล่างของกูบก็ Copy ลงมาเลยครับ มาวางแค่นี้เองครับเดี๋ยวเราก็ มาแต่งโค้งของตัว ตรงกลีบนี้นะครับ แล้วก็พบคลิปต่อไปครับ อันนี้ก็เรียกว่า แนวกูบของเราก็มาแล้ว